ที่โคราชสร้างรายได้ให้ครอบครัวกว่า สามแสน บาท แต่ดิฉันจะพาไปที่อ่างทอง สามพัน พอ แต่ไม่ใช่ สามพัน บาทนะคะ สามพัน ลูกค่ะ คือมีเกษตรกรชาวอ่างทองท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ จบแค่ม สาม เท่านั้นเอง บอกว่าลองผิดลองถูกจนได้ดีนะคะ สามารถที่จะเพาะปลูกต้นมะนาวเนี่ยนะคะ ที่สามารถออกลูกให้ได้ถึง สามพัน ลูกต่อต้นค่ะ คุณวโรชาจันทโชตินะคะ อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นเจ้าของสวนมะนาวแป้นวโรชานะคะ อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง คือคุณวโรชาเนี่ยบอกว่าปลูกมะนาวพันธุ์แป้นวโรชานะคะ ปลูกในภาชนะวงปูนโดยไม่ใช้ดิน คือถ้าไม่ใช้ดินเนี่ยออกผลผลิตได้ หนึ่งพัน ลูกต่อต้นต่อครั้ง แต่ถ้าปลูกในดินเนี่ยสามารถออกผลผลิตได้ สามพัน ลูกต่อต้นต่อครั้งเลยนะคะ ผลผลิตจำนวนมากมายแบบนี้นะคะทำให้เป็นที่ยอมรับของชาวสวนในจังหวัดใกล้เคียงด้วยก็มีการแห่กันเข้ามาสั่งจองกิ่งพันธุ์กันเนี่ยแหละค่ะจำนวนมากเลยทีเดียว รวมถึงบางส่วนเนี่ยก็เดินทางมาดูงานการเพาะปลูกด้วยนะคะ หรือบางทีก็เชิญให้ไปเป็นวิทยากรด้วย คุณวโรชาเนี่ยเล่าว่าเรียนจบชั้นม สาม นะคะ แล้วก็ออกมาทำสวนปลูกมะนาว เรียนรู้จากการฝึกอบรมดูงาน จากนั้นก็ลองผิดลองถูกเลยนะคะ learning by doing นะคะ มาจนกระทั่งประสบความสำเร็จในการเพาะปลูก เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของคุณวโรชาในการพูดถึงการเพาะปลูกของเขากันค่ะ
มันออกอย่างเงี้ยฮะถ้ามะนาวทั่วไปมันจะออกแค่ปลายช่อ แต่ของเราเนี่ยออกตามกิ่งตามก้าน และตามกิ่งตามก้านดูฮะ ทุกกิ่งทุกช่อ สมมุติว่าห้าต้นหนึ่งห้าสิบกิ่ง คูณได้กิ่งละห้าลูก ถามว่าดกเนี่ยพันลูกเนี่ยเด็กๆฮะ เพราะว่าเราพัฒนาโดยการปลูกไม่ใช้ดิน วัสดุพื้นบ้านที่หาได้ตามในท้องถิ่นนะ ก็มีเศษไม้ใบหญ้านะฮะ ใบก้ามปูใบไผ่ใบอะไรก็ได้หนึ่งเรื่องสองมูลสัตว์ก็คือขี้งัวสามขี้เลื่อย ขี้แกบแกบดิบอะไรเงี้ยนะส่วนตัวที่สี่นะขุยมะพร้าวนะแล้วก็คลุกเคล้าอย่างละเท่าเท่ากัน
ซึ่งจากสูตรที่คุณวโรชาว่ามาเนี่ยนะคะ ก็จะต้องใส่น้ำหมัก อี เอ็ม ด้วย แล้วก็โรยปูนมันเข้าไปเล็กน้อยนะคะ ก่อนจะนำไปใส่ภาชนะวงปูน พันธุ์ที่เลือกมาปลูกเนี่ยบอกว่าเป็นมะนาวพันธุ์แป้นวโรชา เพราะว่าผิวบาง น้ำเยอะ ผลโตนะคะ เป็นที่ต้องการของท้องตลาด ซึ่งนอกจากเพาะมะนาวจนออกผลผลิตดกแล้วเนี่ยนะคะ ที่สวนของคุณวโรชาอันนี้บีบโชว์เลยนะคะ
โอ้โหฮะ
น้ำเยอะนะ
โอ้อย่างนี้ฉัน
คือคนเนี่ยมักจะไปคิดว่าอ้าวถ้าต้นหนึ่งเนี่ยมีลูกเยอะแปลว่ามันต้องแย่งน้ำกัน
อืม
ค่ะ
มันก็จะน่าคือน่าจะเป็นลูกแข็งๆบีบออกมามีน้ำนิดเดียวโ
ค่ะ
อืม
ชว์ให้ดูเลยนะฮะ
น้ำเยอะอยู่นะ
ดิฉันไปต่อไม่ถูกเลย
เข็ดฟันเลยน้ำลายไหล
<laughs> น้ำลายสอ
ค่ะ
เงยหน้ามานี่คือบีบโชนน้ำพุ่งเลยทีเดียวนะคะ นอกจากที่สวนของคุณวโรชาปลูกมะนาวแล้วเนี่ยนะคะ ที่สวนของเขาเนี่ยยังปลูกต้นดาวเรืองสีขาว แล้วก็ดอกทานตะวันสีส้มได้ด้วยนะคะ ซึ่งทางคุณวโรชาเนี่ยบอกว่าถ้าใครสนใจยินดีเพาะปลูกให้ดูนะคะ ว่าทำได้จริง สามารถติดต่อเข้ามาได้ด้วยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ห้า หก แปด สี่ ห้า ค่ะ